พวกคุณรู้จัก Knight of Vocaloid กันหรือเปล่าครับ เป็นซีรีส์ MMD Animation ที่ถูกทำโดยคนไทยนั่นก็คือ MMD Boomer Thailand ซึ่งพูดได้เลยว่าเขาเป็น เอ เอ็ม ดี คนแรกที่ประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้ ถึงเขาจะไม่ใช่คนทำคนแรก แต่เขาก็เป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จ ซึ่ง Knight of Vocaloid นี้ก็เป็นผลงานชิ้นแรกแล้วก็ผลงานชิ้นเดียวของพี่แกเขาเลย ซึ่งเริ่มลงผลงานตอนที่หนึ่งไปก็ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันสิบสาม เลยทีเดียว เรียกว่าณปัจจุบันนี้ก็ผ่านมาแล้ว สิบ ปีเลยสำหรับซีรีส์นี้ ซึ่งมีทั้งหมดแล้ว ยี่สิบ ตอน ซึ่งลงในล่าสุดในวันที่ สี่ มกราคม ปี สองพันสิบเก้า ก็คือ สี่ ปีที่แล้วนั่นเองคืออัปเดตล่าสุดของซีรีส์นี้ โดยเรื่องราวนั้นจะเล่าถึงเหล่ามัสคอตตัวละครจาก Vocaloid ซึ่งตัวเอกของเรื่องนี้ก็คือ Hatsune Mikuo เขาได้เข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ และทำให้เขานั้นได้มีพลังพิเศษขึ้นมา โดยคนในเรื่องที่มีพลังพิเศษนั้นจะเรียกกันว่าไนท์ รวมไปถึงได้รู้จักกับสองสาวปริศนาหยินและหยางผู้กุมความลับบางอย่าง ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับตัวเขาก็เป็นได้ และจะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าองค์กรปริศนา ซึ่งได้วางแผนกระทำบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล โดย Mikuo ต้องผองเพื่อนจะต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา รวมไปถึงการไขปริศนาของตัวตนที่แท้จริงของ Mikuo นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เราจะไม่ได้ทำคลิป spoil แต่อย่างใด แต่เราจะมาทำรวมการพากย์ของเรื่อง Knight of Vocaloid โดยผมจะขอเอาทุกตัวมาพากย์ให้หมด โดยเฉพาะตัวผู้ชายนะ ซึ่งผมได้แบ่งทั้งหมดเอาไว้แล้ว ห้า part ซึ่งจะลงหลังจากนี้ทุกๆวันพุธก็แล้วกันนะ อ๋อ ถ้าเผื่อมีคนถามว่า เอ๊ะ ผมเอามาแบบนี้แล้วจะไม่เป็นไรเหรอ ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมกับพี่บูมนั้นเป็นแฟนกันฮะ เรารู้จักกันมาหลายปีแล้ว
ที่จำ <chuckles> ไปแล้วครับ สวัสดีครับคุณ Regel ครับ ไม่ใช่สิ ทาคุมิ คุณทาคุมิครับ <chuckles>
ซึ่งผมก็ไปขออนุญาตเรียบร้อยแล้วด้วย เอาละ let's start it
ฮะ ฝันประหลาดอีกแล้ว หลับต่ออีกดีกว่า เอาใช่ หัดดูจังหวะหน่อย ไม่มีครั้งที่สองไว้ ไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นก็ได้นะ ฉันหากินเองได้นะฮะ ดกหูหน้า ให้ตายสิไม่คุณคิดอะไรกันแน่นะ ก็บอกว่าหากินเองได้แต่คุณเขาก็ไม่ฟังเลย มองอะไรไม่ทราบ รู้อะไรไหมฉันไม่ชอบให้ใครมาตาหวานใส่นะเพราะฉะนั้นไปตาหวานใส่คนอื่นเลยไป หืม อะไรอ่ะ หืม แปลกคน เดี๋ยวนี้ใช้เล่นกลหลอกเด็กเลยเหรอ จะไม่วันหลงกลหรอกนะ ไอ้พวกลิงหลอกเจ้าเอ้ย ก็ได้นะ แต่ถึงยังไงฉันก็ไม่เชื่ออยู่ดีนั่นแหละ ใครจะไปเชื่อกลหลอกเด็กพันนั้นกันล่ะ
ใช่ ใครจะไปเชื่อเรื่องของพวกนี้กันแล้ว เออ มีแต่ฉันคนเดียวนี่แหละที่จะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ บังคับให้ฉันเชื่อดิ อืม โอเค ฉันเชื่อ พอใจไหม เรื่องมากจริงๆ
อืม นายเชื่อเรื่องพลังวิเศษไหมล่ะ
มันได้อยู่แล้ว ไม่เชื่อเด็ดขาด ถามทำไมอย่างนั้นเหรอ เออ นายนึกไม่ออกเหรอ คนตรงแยกตรงนั้นนี่ <laughs> นายจำไม่ได้จริงๆด้วย ฉันตายแล้วกันเหรอ เปล่า เพราะถ้านายตายจริงแล้วก็นายควรจะไปจ้ำจี้กับนางฟ้าแล้วแท่น้อยว่าถ้านายตายจริงแหละนะ พูดจริงครับไม่ใช่สวรรค์อย่างนั้นแต่ที่นี่ ที่นี่คือซากเมืองลอยฟ้ามีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี มีผู้คนมากมายหลายคนอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ก็มีคนทำสงครามกันเพื่อแย่งชิงเมืองแห่งนี้ หลายปีต่อมา สองสามีภรรยาจึงให้กำเนิดทารกขึ้น สงครามจึงได้ยุติลงไป ตั้งแต่ทารกนั้นได้เกิดขึ้นมา รู้ไหมเพราะอะไร อะไรล่ะ เพราะเด็กนั่นเป็นลูกครึ่งเทพไงล่ะ ไม่มีใครสามารถต่อกรเทพได้ แล้วไอ้เด็กเทพคนนั้นล่ะ หายสาบสูญไปหลายปีแล้ว หายสาบสูญยังไง เรื่องนี้บอกนายมากไปไม่ได้ เสียใจด้วยนะ แต่นายต้องไปแล้ว ไปไหนเหรอ ไปต่อเรื่องราวของนาย เรื่องราวของนายนั้นยังไม่จบลงนะ จะทำอะไรเนี่ย ก็ให้อนาคตนายเปลี่ยนไงล่ะ เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกนะ Mikuo ฮะ